ร้อยกว่าบาทไม่ก็หนึ่งร้อยนะ
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บ
โอเคเดี๋ยว ดู
จะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริง
โอเคนะท่านผู้ชมครับวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะ เป็นกิจกรรมของร้านค้าพเนจรนะแต่ว่าอันนี้จะสุดคุ้มนิดหนึ่งเพราะว่า การันตีเลยหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยคือได้หนึ่ง skin แน่นอนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่าอันนี้อันนี้ผมสุ่มไปแล้วครั้งหนึ่งคือหนึ่งคูปองนะ เดี๋ยวก็จะมาลองสุ่มกันแต่ถ้า ผมจะได้ skin เนี่ย skin แวนไม่ว่า skin ไวเลตอ่ะอืม แต่ว่าผมต้องการ skin แวนมากเลยฮะโอเคลองดูก่อน สุ่มไปฮะ อ่าโอเคได้เป็นท่า warp นะ สุ่มอีก ได้เป็นท่า warp ซากุระอีกแล้วโอ้ ถือว่าเยอะนะท่า warp เนี่ย ได้เป็นท่าเต้นเรียวมะโอ้ผมมีแล้วนะ ได้ skin ไวโอเลต โอเคไปต่อ เก้าคูปอง อันนี้ผมก็มีแล้ว โอเคไปต่อครับ ฮึบโอ้โห ได้เอฟเฟกต์ท่าวิ่งนะ โอเคไปต่อครับ ท่า warp ซากุระ เอ้ยเฮ้ยท่าฆ่า ท่าวิ่งซากุระ เหลือสามชิ้น อันนั้นแน่นอนกูว่าแล้ว โอเคครับอันนี้คือได้แน่นอนนะสอง skin เฮ้ยได้แน่นอนไม่รู้ว่าจะเป็น skin ไหนนะแต่ว่าถ้าสมมติผมได้ skin ในตัวพวกนี้ไปแล้วอย่างเช่นอันนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเพิ่มราคาเป็นประมาณสองร้อยกว่าบาทไม่ก็หนึ่งร้อยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน อึ๊บโอ้โห กูก็ต้องเอา skin ทาร่าไหม นั่นไงโอ้โหไม่สองร้อยแล้วสามร้อยขึ้นนะท่านผู้ชม โอเคก็ถือว่าไม่เกลือนะ ถือว่ายังได้อยู่เหลืออยู่สิบห้าคูปองเอาไปทำอะไรดีวะ เออ เอาไปทำอะไรดีอ่ะสิบห้าคูปองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเปิดกันก่อน อย่าเพิ่งนอกเรื่อง อ่าโอเค แต่ผมมี skin ทาร่าแล้วทาร่าตอนนั้นมันเก้าสิบเก้าคูปองใช่ไหม อืมแต่ว่าอ่ะ อืม skin ทาร่า ยากุซ่าโคตรเท่ เนะวะ น่า skin ทาร่า แกะดูแต่ว่าเออชอบ skin นี้มากกว่านะ มันดูแบบดูมันไฟดีฮะ โอเค เหลืออีกสิบห้าคูปอง สุ่มนี่ดูครั้งหนึ่ง น่าจะเกลือ โอเค <laughs> เมื่อกี้มีค้างเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ วันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้ามีอะไรมาใหม่ อาจจะต่อ V Premium Pass ต่อนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ